เหรียญ KUB จะพุ่งไปถึง 120 บาทหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผม mixer นะครับจะพาทุกคนนะครับไปเจาะลึกในรายการเทรนกราฟเลยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับไปเจอกันเลยครับ สวัสดีครับผม mixer นะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปนะครับเจาะนะครับกราฟของ KUB กันนะครับว่าราคามันจะพุ่งไปถึง 120 บาทไหม ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะครับในประเทศไทยที่กำลังเทรดอยู่เนี่ย แน่นอนครับ น่าจะมีติดเหรียญ KUB กันมาบ้างเนาะนะครับแล้วก็ยินดีกับหลายๆคนนะครับที่ตาม mixer อยู่เนาะนะครับซึ่งนะครับผมได้ให้ โพยเหรียญไว้นะของ KUB เนี่ยตั้งแต่แบบราคามันร่วงมาที่ 30 บาทแล้วนะครับแล้วก็มีการบอกให้เข้าซื้อนะครับใน Mixer Community อีกนะครับเยอะแยะมากมายเลยแล้วกันเนาะก็ยินดีกับทุกคนด้วยครับที่ได้กำไรซึ่งตอนนี้นะครับเหรียญ KUB ก็พุ่งเข้าสู่ประมาณช่วงแบบ 90 กว่าบาทแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะขึ้นไปที่ 120 บาทหรือเปล่านะครับไปดูกันดีกว่านะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็นะครับสำหรับผมนะเหรียญ KUB ตอนเนี้ย ถ้าในมุมมองของเทคนิคเนี่ยนะครับยังมองว่าราคามันยังสามารถขึ้นต่อได้นะครับ คือตอนนี้ครับ ผมได้ ให้เคยให้แนวไว้ทั้งหมด2แนวนะซึ่งแนวแรกมันเป็นแนว60 บาท 60 บาทเนี่ยมันทะลุไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อีกแนวหนึ่งก็คือช่วง80 บาทนะครับก็สามารถที่จะทะลุไปได้แล้วเหมือนกันนะครับทีเนี้ยถัดไปเนี่ยครับก็คืออยู่ในช่วงของตรงนี้แล้วอันนี้คือเป็นแนวสำคัญแล้วนะ ช่วงนี้เป็นสำคัญของ week นะครับเป็นแนว supply week นะครับผม ซึ่งถ้าเหรียญ KUB เนี่ยสามารถที่จะชนะนะครับ supply week ได้ผมให้เป็นชุดนี้ครับ supply week เนี่ยนะครับก็คือราคาจะอยู่ช่วงประมาณผมขอเอาแบบเฉียดๆแล้วกันเนาะนะครับสักประมาณ110 บาท นะครับจนถึงประมาณช่วง130 บาทนะครับ110 บาทถึง130ถ้าราคา KUB เนี่ยครับสามารถที่จะวิ่งนะครับทะลุทะลวงชุดนี้ได้และกลับไปยืนเหนือราคา120 บาทได้นะครับ KUB นะครับมีโอกาสที่จะวิ่งนะไป target ถัดไปนะครับก็คือ ช่วงราคาประมาณแบบ200เลยนะครับแต่ว่าอาจจะวิ่งไปที่ประมาณ180ก่อน อาจจะไม่วิ่งแบบแท่งเดียวนะก็ค่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆ นะครับซึ่งเป็นอะไรที่น่าจับตามองมากๆเลยนะครับเพราะว่าผมลองเจาะเข้าไปใน time frame เล็กๆแล้วเนี่ยนะครับมีแต่จะขึ้นอย่างเดียวเลยประกอบกับนะครับ KUB นะครับ ก็คือมีการนะครับถูกประกาศว่าจะถูก list นะครับใน Bybit นะครับก็คือเย็นนี้เนาะ นะครับแล้วก็ นะครับมีข่าวอีกเยอะแยะมากมายนะครับกับเหรียญ KUB นะครับซึ่งเป็นข่าวดีเลยแหละนะครับซึ่งถ้ามุมมองของ Fundamental แล้วเนี่ยนะครับมีแต่มุมมองที่จะทำให้เหรียญ KUB มีแต่โอกาสจะพุ่ง นะครับมากเลยนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่นะครับฟังในวันนี้แล้วเนี่ยนะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ เขาเรียกว่านะฟังเพื่อไปเป็นวิทยาทานแล้วกันเนาะแล้วก็ประกอบการตัดสินใจนะครับแต่ว่าการตัดสินใจนั้นอยากจะให้ตัดสินใจ ด้วยตัวเองเท่านั้น นะครับโอเคไหม สำหรับผมเนี่ยก็คือเป็นแผนส่วนตัวนะครับไม่ได้ชี้ชวนการลงทุนนะครับใดๆทั้งสิ้น สิ่งสำคัญคือการที่ผมมานะครับพามาดูแผนเทรดนะครับว่าผมเทรดยังไง นะครับผมแล้วผม target ตรงไหนนะครับแล้วผมแนวคิดของผมว่าทำไมผมถึงเทรดแบบนั้นนะครับซึ่งผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ แต่ว่าการตัดสินใจการลงทุนเนี่ยก็อยากจะให้ นะครับตัดสินใจด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับโอเคไหมเคลียร์กันก่อนนะนะครับ โอเคนะครับก็ตอนนี้นะครับราคาเหรียญ KUB เนี่ยจริงๆผมมาอยากจะให้เขากลับลงมาที่ประมาณช่วง85 บาทอีกครั้งหนึ่งนะก็จะผมอาจจะมีการเติมไม้ นะครับช่วงประมาณราคานี้นะครับซึ่งจะบอกว่าผมนะครับมีการเข้าซื้อมานะครับทุกช่วงระยะเวลาเลยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ราคา50 บาทนะครับ60 บาทนะครับแล้วก็มีประมาณ70 บาทนะครับก็มีการเติมตลอดทางเนาะนะครับซึ่งณปัจจุบันตอนนี้นะครับก็อยากจะให้ราคามันลงกลับมาที่ประมาณช่วง80ราคาที่สวยของ KUB เนี่ยตอนนี้นะสำหรับผมนะก็คือช่วงประมาณเนี่ยครับ ช่วงนี้ครับ1แล้วก็ราคาที่2ที่น่าสนใจก็คือเป็นกรอบเนี่ยครับ กรอบช่วงประมาณราคา82ถึง80 บาท นะครับเนี่ยรับได้2กรอบนี้ถ้าราคาเหรียญ KUB นะครับยังคง นะครับอยู่ช่วงบริเวณนี้ครับ ยังคงอยู่ช่วงบริเวณนี้ไม่หลุดราคา80 บาท มุมมอง120มีโอกาสถึงนะครับมุมมอง120มีโอกาสถึงนะฮะ ถ้าราคาสามารถเนี่ยตอนปัจจุบันเนี่ยมันยืน80ได้แล้วถ้ากลับมาแล้วยังยืน80 บาทได้อยู่นะครับบอกเลยครับว่า120มีโอกาสถึงนะครับ เดี๋ยวเราดู target ไปเรื่อยๆนะครับ120 บาท110 บาทเนี่ยนะครับซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมจะไปดูที่110 บาทก่อน นะครับว่าเปะช่วงประมาณเนี้ย110 บาทก่อน เนี่ยช่วงปลายๆไส้เนี่ยครับ ว่าถ้าราคามันวิ่งใกล้ถึงโซนแล้วเนี่ยมันเกิด reject หรือว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าถ้ามีปุ๊บเนี่ยผมอาจจะต้อง take profit ไปนะครับบางส่วนเลย นะครับอาจจะเกิน 50% เลยแล้วก็ หลังจากนั้นผมจะรอดูว่าเขาสามารถที่จะกลับมายืนนะครับโซนได้ไหม นะครับซึ่งก็เป็นโซน80 บาทนะครับหรืออาจจะเป็นโซนแถวๆนี้ฮะ90 บาทถ้าเขากลับมาแล้วเขายืนได้นะครับก็จะถือต่อแต่ถ้ายืนไม่ได้นะครับมุมมองที่เขาจะนะครับลงต่อก็มีเหมือนกันนะเพราะว่า ราคามันก็ขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะนะครับก็อาจจะต้องมีการเทขายทำกำไรกันบ้าง นะครับซึ่งอย่างหนึ่งตรงนี้ก็คือเป็นแนวต้านสำคัญนะครับเป็น supply สำคัญที่นะครับมีโอกาสเทอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมีแบบช่วง gap อะไรให้เทได้เยอะเลย นะครับ ประมาณนี้ นะครับสำหรับใครที่ถือ KUB มาแล้วก็ถือต่อได้นะครับ ช่วงนี้ นะครับยังคงถือต่อได้อยู่นะครับสำหรับผมผมก็ถืออยู่เนาะนะครับ ก็บอกในพี่ๆใน community ของผมนะครับ ก็ยังถืออยู่นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเหรียญ KUB นะครับแผนทุกคนมีความเห็นว่ายังไงบ้างได้ราคาตรงไหนกันมา แล้วก็คิดว่าจะไป take profit กันที่ราคาไหน ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันมาบ้างเนาะนะครับ หรือว่าอยากจะให้ผมนะครับ ดูเหรียญไหนเพิ่มเติมให้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ว่าครั้งหน้าผมจะได้มานะครับ วิเคราะห์ให้ทุกคนได้เห็นว่าโอเคเฮ้ยเทคนิคที่ผมนะครับเทรดอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือสามารถที่จะ วางแผนได้ในตลาดทั้งคริปโตนะครับทองคำดัชนีนะครับหรือว่าตลาดหุ้นต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะ request นะครับขอมาได้เลยนะครับ และสำหรับใครที่แบบอยากจะนะครับมีแผนอยากจะได้แผนการเทรดนะครับสำหรับคริปโตนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะได้แผนเป็นรายวันเลยนะครับ แบบเฮ้ยบอกจุดเข้าบอก TPSL ใครอยากจะได้นะครับ ก็สามารถที่จะนะครับ add นะครับผม Line นะครับ add นะครับ Line add นะ Mixer Connect นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description นะสำหรับใครที่สนใจอยากจะได้เข้ากลุ่มนะครับ ผมได้บอกแผนเทรดของคริปโตนะ แผนทองคำก็มีนะครับ ก็ลองทักแอดมินเข้ามาได้เลยนะครับ คุณจะได้เป็นแผนเทรดเทรด future ด้วยนะครับผมแล้วก็ เทรดมีเทรด spot ด้วยนะครับ ฉะนั้นก็สำหรับใครที่อยากจะได้แผนการเทรดเป็นแนวทาง ก็สามารถที่จะ add ไลน์เข้ามาได้เลย นะครับ ก็ปัจจุบันตอนนี้นะครับก็ ขอ win rate นะครับห้อง Mixer Crypto ครับจากทางแอดมินได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ win rate อยู่ที่ประมาณ 80%นะครับ ลองขอ report ได้เลยเนาะนะครับอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับการเทรด สนุกกับการเรียนรู้ แล้วก็เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ผมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดนะครับ เนื้อหาดีๆ แล้วก็เทคนิคดีๆที่ผมจะมาให้กับทุกคนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ